ถึงแล้วคะ
ที่ไหน
ที่โรงแรมคะ
โรงแรมของใคร
โรงแรมของใครเหรอ ของใครอ่ะ
โรงเรียนโรงเรียนของป้าป่า
ของพ่อป่าเหรอใช่เหรอ
เราไปเอา futon กลับบ้านไหมคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
อารักจะมาที่
ซู
My Days
ให้กูเด็ก
อเล็กซิส
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปโรงเรียน
ไปโรงแรมเรียวกังใช่ไหมใช่ไปเรียวกังเนาะเอริกเนาะดีใจไหม
เรียวกัน
โรงแรมไม่ใช่เหรอ
โรงแรม
โรงแรมกินข้าว
อนเซ็นนะเอริก
พร้อมแล้วไปกันเลย
ป่ะ
คือเรื่องชาดา
観覧車だね。เอกโนตาโกโตะねอยู่ใน観覧車ねเอริกครับรู้ไหมตอนนี้เราอยู่ไหน
Yokohama
อ่าราคาโน่นนะคะ ตรงนู้นนะคะ ที่เราจะไปนะคะ ตึกนู้นนะคะมันโยนะคะ สาเหตุที่เราจะมาค้างข้างนอกในวันนี้นะคะ เพราะว่าอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะ แต่ว่าไม่อยากไปที่ไหนไกล อยากจะไปที่ที่ใกล้ๆโตเกียวนะคะ ซึ่งก็คือ Yokohama นี่เองนะ จากบ้านเรานั่งมาครึ่งชั่วโมง อยู่แถวๆมินาโตะมิไรนะ ซึ่งก็มีแบบที่เที่ยวที่ที่ entertain วิวสวยๆเต็มไปหมดนะคะ ก็จะมาค้างที่นี่คืนนึง เพราะว่าก็เห็นว่าราคาไม่แพงใช่ไหมแล้วก็มีอะไรให้ทำหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเลยดีกว่า เราเข้ามาในลิฟต์ละ ถึงแล้วคะ
ที่ไหน
ที่โรงแรมคะ
โรงแรมของใคร
โรงแรมของใครเหรอ ของใครอ่ะ
โรงเรียนโรงเรียนของป้าป่า
ของพ่อป่าเหรอใช่เหรอ อ๋อ เปิดออกมาแล้วนะคะ
โอ้ซากุระほら
ซากุระมาเลยนะคะ
อ่ะไม่ใช่
เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินก่อนฝั่งนี้ อ่ะแอลกอฮอล์ก่อนปุ๊บ ตรงนู้นนะคะเขามีจอเช็คอุณหภูมินะคะ เนี่ยเห็นไหมนี่
ごめん、温泉お風呂だよ。
温泉のお風呂だよ。
入りたい
うん、これもう一歩。
เอริคхочет помыть папу? А.
ごめん、お腹空いてる。
お腹空いてないよ。ご飯食べたばかり。行こうか、เอริกไปเลือกจิมเบ้กัน ก็มีชุดจิมเบ้ให้ยืมใส่นะคะ เอริก นี่ของเอริกอันนี้ can you take for him?
โอเค
เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราต้องไปเข้าอาบน้ำข้างในก่อนนะคะ เป็นกฎของที่นี่นะคะ อ่ะป้าป่าอิตาราชัย
行ってきます。
เอริกออกมาแล้ว สบายไหมคะ เหมือนป้าป่าเลย อ๋อหอดูดิ เอริกฝาแฝดหรือเปล่าครับ
เหมือนไหม
เหมือนไหม เอริกเหมือนป้าป่าไหมครับ เหมือนป้าป่าไหม ไม่ตอบมองสาวอยู่เดี๋ยวตอนนี้มองสาวอยู่ตามป้าป่าไปครับ นี่นะคะเขามีห้องพักผ่อนตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราจะไปที่ห้องพักนะคะ มาถึงหน้าห้องแล้วนะคะ入りましょうโอ้ห้องสไตล์ญี่ปุ่นวาชิซึไดโอ
眺めがいい。
มีตู้เย็นด้วย
มีตู้เย็นด้วยตื่นเต้นตู้เย็นสูงเท่าเอริกเลยเอริกดูสิほら見て船だよโอ้มองเห็นไหมเนี่ยไกลๆเนี่ย船だよว้าว futon เนี่ย futon อเล็กชอบนอน
ชอบ
futon ไหม
ชอบมาก
ชอบมากเลยใช่ปะอืมเดี๋ยวเรามาดูซิคืนนี้เรานอน
อืม
futon กันนะเอริก
อ่าอยากมีที่บ้าน
อยากมีที่บ้านด้วยอ้าว
เอริกชอบ futon ไหมเอริกชอบไหม
เอริกこれfuton って言うんだよ
เอริกชอบ
对，
好き futon
土豆。
futon ชอบไหมคะ
要要不动，哎，什么带过来？
เอริก座ってるからね座ってるโอ้โห
เหมือนไหม
双子
อืม
ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเย็นกันนะคะ โอ้โหวิวสวยมากเลยอ่ะเนาะเนี่ยเรานั่งกินข้าวไปเราดูวิวไปใช่ไหมคะเอริกเอริกชอบมากเลยอ่ะ
แม่กลางคืนแล้ว
ใช่กลางคืนแล้วค่ะอุ้ยสีลุ้งสีลุ้งสวยเลยอ่ะครั้งนี้นะคะเราเป็นเซตนะคะวากิวก็มาทีละอย่างสองอย่างนี่มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทอดทอดเต้าหู้แล้วก็เมื่อกี้มีซาชิมินะคะแต่ว่ากินไปละชิ้นหนึ่งหิวแล้วก็อันนี้ด้วยกินไปแล้วลืมถ่ายแล้วนะคะวากิวนะคะวากิว เนื้อมาแล้วเอริกเนื้อมาแล้วหน้านี้หน้านี้หน้านี้
แม่ มาแล้ว
เอกอยากกินไหมต่อไปนะคะจะเป็นเมนูชาบูชาบูเราจะมาลวกเนื้อชาบูชาบูกันดูใหญ่มาก
เอา เอา
เอกดูชาบูชาบูยีเดรุเยอะ โอ้โห เดือดปุบๆเลย ข้าวก็มีข้าวหุงในนี้นะคะหุงในหม้อมาเลยยกยกทั้งหม้อเลย
อ้าว เยอะมาก กามะ
โออิชิ
โออิชิこれも食べなさいよ。
โอ
これ
้
牛肉後で食べてね。
おいしい
うん。
อร่อยไหม
なんか柔らかい。ありがとう。
ご飯。
そう、ご飯だよ。食べるご飯。食べる
ね、熱いよ。
食べる。熱いよ。そうだよ。待たないと。
อยากกินไอศกรีมไหม
あ、あ、あ。
<laughs> กินไอศครีมไหมคะ
あ、あ。
อ้าวไหนบอกง่วงนอนไง ไม่นอนเหรอคะเบดิก
นอน
อ่านอน ถ้างั้นไม่ต้องกินไอศครีมแล้วเนาะ
ไอศกรีม食べない
食べる。
อ้าว ดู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 
เดโต
อืม เอกจะนอนกับคุณแม่สบายไหมตรงนี้สบายไหมคะ
สบายไหมคะ
สบายหรือไม่สบาย
สบาย
สบายเหรอครับอ่ะเข้าไปเร็วเข้าไปนอน โอเค
おやすみなさい。
おやすみなさいまた明日
また明日。
จุ๊บจุ๊บ <laughs> โอ้โหฝันดีแล้วเนี่ยหลายจุ๊บแล้วเนี่ยอะ
ผมผ้า
เอกจะห่มผ้าโอ้โหนอนสบายเลยดู สบายไหมที่นอน
อ่าสบายมาก
อืมเอริกก็ชอบทำไงดีล่ะ
ชอบ ชอบชอบ futon มาก
ซื้อกลับบ้านไหมซื้อไหม
อยากได้อยากได้อยากได้ตีกันเถอะ
ไม่มีขายไหมเนี่ย
ไม่ค่อยเห็น
เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวคืนนี้หลับก่อนแล้วลองดูเนาะตอนพรุ่งนี้เช็คเอาท์เนาะ
อืม อืม
ป้าเป่ายาสมินาไซ
おやすみなさい。
มาตาสตาหลับสบายกันหมดเลยดูโอไฮโอโกไซมัสนะคะ เมื่อคืนเรานอนที่นี่นะคะ ที่เดียวกันใน Yokohama นะคะ ก็หลับสบายกันมากเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปลุกอเล็กซ์แล้วนะคะ จริงๆก็ยังง่วงอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปกินอาหารเช้ากันนะคะ ส่วนเอริกตื่นแต่เช้าเลย หลับสบายมาก โอไฮโออเล็ก
うんおはよ
futon เอากลับบ้านใช่ไหม
เอริกก็ถามป้าป่าสิครับ ถามสิ
มันไปเอา futon กลับบ้านไหมคะ
うไม่เอากลับบ้านซื้อก่อนไหม横寝た。家で同じものが欲しい。
どこで買えるかな売ってるかな
わかんない。
เดี๋ยวไปหาข้อมูลเลยดีไหม
うん
Are you serious?
うん。
Serious.
โอ เค
We should have one.
จัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลนะคะ แล้วก็ดูซิว่ามีที่ไหนขาย futon แบบในเดี่ยวกัง เอามาไว้ที่บ้านบ้าง จ้าจ้างหลังจากที่กลับมาจากเดี่ยวกังนะคะ ก็มามาโพสในเพจใช่ไหมว่า เอ้ยเนี่ยนอนฟูกที่เดี่ยวกังนี่มันสบายมากเลย ก็มีแฟนเพจสอบถามเข้ามาว่าอยากจะได้ futon แบบที่ญี่ปุ่น ผลิตที่ญี่ปุ่นแต่ขายในไทยมีไหมไมค์ก็เลยไป search หาข้อมูลดูนะคะ ก็เจอแบรนด์ MochiFuton ก็เลยติดต่อทางแบรนด์ไปแล้วก็ขอลอง test ทางแบรนด์เขาก็เลยส่งมาให้เราลองนะไม่ได้ส่งจากไทยนะ ส่งจากในญี่ปุ่นเพราะเขาผลิตในญี่ปุ่นใช่ไหมก็ได้ futon มา เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยจ้าจ้างมาแล้วเอดิต้องไหนอ๋อคนเลยคือต้องไหนอ๋อขอบคุณทางแบรนด์มากเลยนะคะ ส่งมาให้ลองนะคะ พร้อมแล้วเรามาแกะกันเลยไหมเอดิดีดีนะคะ
อืม ดีครับ
จ้าให้ โอเค เราจะมาแกะกันเลยนะคะเอดินี่นะฮึบฮึบเอดิตื่นเต้นตื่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 นโอเค ว้าวโอเคเราจะยังไม่ใส่ปลอก futon แกะออกมาแล้วโหเบามากเอดิทำเองได้เลยใช่ไหม
ทำเองได้
นี่นะคะเขาบอกว่า futon อันนี้นะคะ สามารถนอนได้ทั้งสองด้านนะคะ ก็คือเป็นด้านนุ่มและด้านแน่นนะคะ ตรงนี้เป็นด้านนุ่มสำหรับใครที่อยากนอนแบบนุ่มๆหน่อยหรือด้านแน่นนะก็คือจะแบบราบหน่อยนะคะ เห็นไหมได้ทั้งสองฝั่งเลย ลองนอนดูสิอ่ะให้ โอ้โหสบายเลย เขาบอกว่า futon อันนี้นะคะ เป็นสินค้าที่ผลิตแล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่างจากฟูกทั่วไปนะคะ เพราะว่าเขามีถึง ห้า layer หรือ ห้า ชั้นนี่เองนะคะ ซึ่งปกติฟูกทั่วไปจะมีแค่หนึ่ง layer ทำให้เวลานอนแล้วรู้สึกปวดหลังหรือเจ็บ เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเวลานอนนะต่อให้นอนตะแคงหรือนอนข้าง ก็ไม่รู้สึกเจ็บ ไม่รู้สึกเหมือนนอนพื้น เป็นไงครับเอริก นิ่งเงียบเลย คิโมจิ
気持ちいい。
คิโมจิแน่อีกหนึ่งข้อดีของ MochiFuton นะคะ ก็คือเขาเบามากเลยนะคะ เบากว่า futon ในเดี่ยวกังทั่วไปนะคะ futon ในเดี่ยวกังทั่วไปส่วนใหญ่จะทำจาก cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือมันอาจจะนิ่มสบายก็จริงแต่มันหนัก
แม่
แต่อันนี้เขาเบามากเลยค่ะ ดูดิโอ้เบามากเอริกเอริกลองจับดูสิคะยกไหวไหมเอริกยกไหวไหมโอ้โหแม้แต่เอริกยังยกไหวอะดูดิ สามารถยกเก็บสะดวกสบายได้ ลองนอนดูดีกว่า อ๋อสบายดิชนีเนเด้อ
อืม
สบายอ่ะ
สบาย
นี่อ่ะสำหรับเด็กเล็กเนี่ยก็ถือว่าดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเด็กเล็กเนี่ยเราอาจจะกลัวเขาตกเตียงใช่ไหมนอนเตียง แต่ว่านอนฟูกอันเนี้ยก็คือจะดีมากมันไม่ตกเตียง แล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ชื้น ไม่อับชื้น สบายไม่มีไรฝุ่นด้วยนะคะ ดูเอริกติดใจเอาละค่ะถึงตาเล็กมาลองบ้างนะคะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อู้ อะไร สบาย
เนาะ
สบายชอบ
เห็นไหมความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
อืมรู้สึกแบบดีกว่าเดียวกันเบดみたいนอนได้
ไหนอเล็กซ์ลองนอนตะแคงสิคะนอนตะแคงยกก้น
นอนนอนได้อืมชอบ
เจ็บไหมคะเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
นอนตะแคงก็ไม่เจ็บนะ
เอ่อปกปกติปกติเอ่อ
นอนตะแคง
นอนตะแคง
เออ
ก็เจ็บขึ้น
อ่ะนอนนอนข้างๆป้าป่า <laughs> อีกหนึ่งข้อนะคะก็คืออายุการใช้งานของเขาเนี่ยจะนานกว่าฟูกทั่วไปที่บอกแหละว่าฟูกทั่วไปอ่ะจะเป็นหนึ่ง layer แต่ว่าฟูกของ MochiFuton เนี่ยจะเป็นห้า layer เลยนะคะชั้นแรกเนี่ยจะเป็นวูลนะคะเพื่อความนุ่มสบายดูดซับความชื้นในร่างกายนะคะชั้นที่สองนะคะโพลีเอสเตอร์นะคะคือนุ่มสบายป้องกันตัวไรและแบคทีเรียชั้นที่สามนะคะคือ charcoal นี่เองดูดซับความชื้นและกลิ่นอับทำให้มันไม่เหม็นใช่ไหมเอริกชอบมากเลยเนาะชั้นที่สี่คือ Memory Foam นะคะรองรับสรีระร่างกายเออนะคะชั้นที่ห้าคือ Mochi Core นะคะทำจาก vertical fiber polyester นะคะรับน้ำหนักร่างกายให้ไม่จมถึงพื้นค่ะการที่มีห้าชั้นเนี่ยเห็นไหมมันทำให้เรารู้สึกเหมือนลอยไม่ไม่นอนบนพื้นนะคะดีมากเลยฟูกอันนี้นะคะเป็นไซส์ซิงเกิลแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขามีไซส์ queen แล้วก็ king ด้วยนะมีแบบใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะสำหรับใครที่อยากได้ MochiFuton นะคะสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada NocNoc dot com นะคะหรือว่าจะติดตามทางเพจหรือว่า IG ของเขาก็ได้นะคะโอเคค่ะสวัสดีว่ามาตาเน
ก็
เอากอดก่อนเมารถเมารถ เมารถเนาะเอริกเมารถเมารถค่ะอาตมอชอบตัวไหน